ใช่
กูไม่ได้ของมาเลยอ่ะ
พอขอได้ปะ
กูไม่ได้ของมาเรียนเลยอ่ะ
แป๊บนึง
<laughs> อ๋อตอนนี้ก็ถึงกระทรวงวัฒนธรรมแล้วนะฮะ
เกินไป
เฮ้ยอัดคลิปจริงๆพี่ นี่นะฮะเปิดเผยหน้าของคุณราชพฤกษ์ทีเฮดนะฮะ แล้วก็คุณกี้แม็กไมเนอร์ชอบเล่นวันพันแมน
เดี๋ยวพี่บอกว่า
อืม
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ไปไหนอ่ะเราไปไหน
เดี๋ยวไปเดินดูเดี๋ยวกูจะได้ถ่ายด้วย เราก็ถ่ายแล้วเรามาถ่ายเขาซ้ำกับเขา
เฮ้ยเมื่อกี้แอคหน่อยสิเราอัดวิดีโอนะเนี่ยนาย
เนี่ยติดด้วยขอบกระดาษเลย
นี่อ่ะ
ควรแอคอะ
แล้วดึง
ไอเมย์
ไม่ได้อะไรของบังหน้าบังหน้า
โทรศัพท์
ไม่ได้กระดาษ
Social distancing
พอดีเลยไปยืนดูไหม
บังหน้า
พระราช สืบจบรถเกษม
อุ้ย
เดินได้เขาบอกว่าจดนั่งบนพื้นไม้ได้
ใช่เหรอเดินได้เหรอ
เขาบอกนั่งบนพื้นไม้ได้นั่งจด นั่งจดแต่ไม่รู้จะยืนได้หรอแต่นั่งจดได้
เฮ้ยเฮ้ยเก๊กหน่อยสิเฮ้ยเก๊กหน่อยสิพี่
ต้องหาพระบรมราโชวาทกูไม่รู้ที่ไหน
ไออันแรกว่าฟิล์ม โชวาดอ่ะ
คนอย่างกูต้องมาเรียนแบบนี้จริงเหรอเนี่ย
อะไรนะ
นายไม่ต้องทำอะไรหรอกมีคนเก่งกว่านายตั้งเยอะ
อ๋อมีพันกูได้พระบรมราโชวาทไม่ได้พระพันปีหลวง
เขาให้มาเรียนแค่นี้เหรอ
ยังมีอีกเยอะแยะ ยังไม่หมดหรอก โอ้ยเขาบอกว่า10:30หรือแล้ว1 ชั่วโมง
เนี่ยบังหน้ากระดาษบังหน้า
เฮ้ยอย่าอาย นายจะได้ลงช่องแล้วนะนายควรดีใจอะไร โอ้โห subscribe อ่ะ
จะเดินตามนี้กันไปกดเล่นวีทัศน์
เพื่อ
ต้องกด
เอ๊ะตกลงพระบรมราโชวาทอยู่ไหน
หาดิพี่ ใช่ไหมพี่ พี่
ครับผม
พี่ตอบหน่อย
ไปถ่ายตรงนั้นวะ
ไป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  เราไม่ถ่ายเราอัด
พระบรมราโชวาทอยู่ไหน
อันนี้พิเศษสมรสโอรสโอรสบิดาประวัติเป้าประวัติ
มันพระบรมราโชวาทนะ คำสอน
มันก็ไม่มีเป้าพี่
แปลว่าคำสอนปะ
คำสอน ไม่มีนะเนี่ย นี่
จะถ่ายกูทำไมกูจะถ่าย
เอ้ยอยากดังอยากดังอ่ะ
ไม่อยากดังเนี่ย จะถ่าย
เจอยังฟิล์ม เนี่ยเหรอ
ก็บอกเนี่ยไม่รู้
<laughs>
ส่วนว่าที่หลวงเรา ใช่ไหม
มันไปอยู่อะไรตรงนั้นกันหมดวะ เจ๊กหล่อนะฮะพี่
สัตว์ มึงมาดูงานวัฒนธรรมหรือมึงมาถ่ายรูปกูเนี่ย อันนี้คือกด ไอ้กดได้กด
โอ้โห
อยู่แล้วก็หักเหรอ
วนไปวนมาที่เดิมนะ พี่จะได้ดังอะนะครับ
จะมาฟังทำ
พี่จะได้ไปลงคลิปช่องผมอ่ะ
ไม่รู้อะไรเนี่ยมาดูดิครับมาดู
วนไปวนมาที่เดิม ไปหลบพี่หลบหลบหลบ
บุษบก ประดิษฐานไฟพระฤกษ์ พระฤกษ์เสกสี
มึงให้กูอ่านเลยเหอะ
กี้ลองถ่ายดิลองถ่าย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวดูไม่กินนะฮะ นี่ นี่ นี่
ถ่ายนี้ด้วยแล้วกัน มึงถ่ายที่อะไร
<laughs> พี่หมอเรื่องตำรวจเหรอ อ๋อเห็นแล้ว
มันดังวัน
เราจะสืบสานหมายถึงสืบสานความเป็นไทยต่อไปรักษาคือจะรักษาประเทศ แล้วก็ต่อยอดประเทศให้รุ่งเรืองต่อไปแล้วก็ครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนตลอดไป
นี่
น่าเบื่อเลย
อย่างเท่เลยอ่ะฟรี นี่ลงอาหารนะฮะ
ขาวมึงได้ตังค์เหรอ
ร้านนี่โชว์หน้าหน่อยครับตัวหลักฮะตัวหลักฮะ
ตัวประกอบ
ตัวเตรงไงอยู่เนาะ
ตัวประกอบจากเจเปกกูเนี่ย
เอเปกเหรอ
เจเปกไอ้เนี่ย
เอฟเฟกต์เลเจนด์
<laughs>
หรือเปล่า
เช็ดหน้ามั่งก็ได้นะพี่
เหงื่อออกแล้ว
หน้าพี่มันมากเลย
ถ้าเกิดกินข้าวเสร็จแล้วต้องไปไหนต่อ
มันร้อนอ่ะ
ก็รอรถนะ
รอรถเหรอ
เออ
ทำไมมันเชื่อวะ
เดี๋ยวมันมีขึ้นข้างบนอีกนะ
เออนี่มีชั้นสองอ่ะ
มันมีชั้นสองเขาบอกขึ้นชั้นสองด้วย
เออมีสองชั้นกี้มีสองชั้น เป็นนั้นหัวใครน่ะ
sniper เขาบอก
<laughs> sniper กินเปล่าเราอะกินเปล่า
กินมากินเถอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเอามือบังดิ
เฮ้ย
อืม อร่อย ไปไหนแล้วครับเนี่ย อ๋อถ่ายรูปรวม เฮ้ยมานี่ครับตัวหลักฮะตัวหลัก ใครรู้ตัวว่าสูงอยู่หลัง
ข้างหลัง
อยู่ over there อี อี
กลับโรงเรียนเหรอ
เออคลิปกับโรงเรียนนะมีอะไรพูดไหมครับพี่ฟิล์ม
ที่นี่สนับสนุนโดย QP นะครับ มายองเนสศรีราชา อร่อยมากอย่าลืมไปซื้อมากินนะ
<laughs> คลิปอันที่ทำแซนด์วิชเมื่อวานใช่ไหม
ครับพกติดตัวตลอดเวลามันอร่อยครับกินเปล่าๆก็อร่อย
โอ้ โอ้
ขายจัด
นี่เขาไม่ได้จ่าย
เขาไม่จ่ายแต่กูชอบกิน